หนึ่ง สอง ลองเปิดดู
อ่าหนูให้
ไปทำมาหากินอย่างอื่นไหม
ใครก็ได้บอกที ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่อ่ะ มันควรจะไปต่อหรือเปล่า